จากเดิมที่มีการช่วยเหลือชุมชนนะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมชุมชน สินค้าบางอย่างที่เราส่งเสริมอย่างอาหารทะเลนะครับ มันมีมูลค่าที่สูง ชุมชนจึงไม่ไม่มีกระบวนการในผลิตที่เราส่งเสริมเอาไว้ เราจึงต้องอาศัยโดยการที่ว่าเราลงไปทำเอง สวัสดีครับ ชื่อนายชัชพงษ์แสงมงคลนะครับ เป็นผู้ประกอบการหนุ่มเลครับ อาหารทะเลแปรรูป พื้นที่ตั้งของร้านหนุ่มเลนะครับ จะอยู่ที่หมู่บ้านชุมชนบ้านชายทะเลครับ หมู่ห้าตำบลสะพลีอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับ ครับหนุ่มเลนะครับจำหน่ายอาหารทะเลแปรรูปและอาหารทะเลพร้อมทานครับ ไม่ว่าจะเป็นปลากระตักนะครับ ปลาหมึกแห้ง กุ้งหอยปูปลาครับ แล้วก็สินค้าที่ขายดีของหนุ่มเลนะครับ ก็คือปลาหมึกไข่ผัดหวานครับ แล้วก็เป็นกะปิหนุ่มเลครับผม จุดเริ่มต้นนะครับมาจากตัวเองนะครับที่เป็นพนักงานบริษัททั่วไปนะครับและคราวนี้ส่วนตัวก็คืออยากจะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองด้วย แล้วก็อาศัยจากที่บ้านนะครับ เคยทำเป็นแพอาหารทะเลอยู่นะครับ แต่ตอนนั้นยังไม่มีความกล้าครับ จุดเปลี่ยนที่มาทำนะครับ จากเดิมที่มีการช่วยเหลือชุมชนนะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมชุมชน สินค้าบางอย่างที่เราส่งเสริมอย่างอาหารทะเลนะครับ มันมีมูลค่าที่สูง ชุมชนจึงไม่ไม่มีกระบวนการในผลิตที่เราส่งเสริมเอาไว้ เราจึงต้องอาศัยโดยการที่ว่าเราลงไปทำเอง ครับหนุ่มเลนะครับ เริ่มมาจากชุมชน เราก็อยากจะเป็นคนกลางที่ส่งมอบอาหารทะเลให้กับมือลูกค้าครับ โดยสินค้าต้องเป็นสดใหม่และก็สะอาดครับ ครับฝากร้านหนุ่มเลด้วยนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านหนุ่มเลนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลสะพลีอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับ แฟนเพจหนุ่มเลครับ ร้าน Shopee หนุ่มเล Lazada หนุ่มเลครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก ครับ